สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแทนคนเก่าคนเดิมสิพามากิน สิพามากินอัน อันน้ำจิ้มราดกุ้งเนาะนี่น้ำจิ้มเราเฮ็ดไว้นี่ เดี๋ยวขอราดเลยเนาะ สีสันเป็นตาแซ่บขนาด เหี้ยเด้ <laughs> มาเนาะ มากินนำกันโอ้ยกระเดิงงับกระเดิงงับอยู่จักเอียง โอเคเนาะเราเริ่มจากตัวใดก่อนเราเริ่มจากกุ้งก่อนเนาะ อืมสีสัน โอ้ยหนวดเพิ่น อืม อย่าเหี่ยเด้ แซ่บ คิดอย่าง อันนี้บ่แม่นตำหรือว่าบ่แม่นยำหรือว่าอิหยังเนาะเราเฮ็ดน้ำจิ้มเราราดเอาเนาะทุกคน ผักเราก็งามงามเขียวก็ลืมอยู่ อืม อืม อยากกินแต่เฮิงแล้วกุ้งแบบนี้ ผักก็เขียวงามงามผักกะ แซ่บพี่น้อง อืม อันที่เลย แม่พักเขากะเขียวงามงาม อย่าตกเด้กระเดิงงับกระเดิงงับอยู่ จะเป็นซาด สุดยอดเลยอ่ะแซ่บ กินเพื่อทุกคนเด้อจ้ะ จากเมื่อจะยอดพันฉับจักเตือเริ่มที่ทอดแล้ว บ่ฮอดจากเตือ ตอนนี้ฮะก็ฮอด จักฮอดเท่าไหร่อ่ะเบิ่งเบิ่ง เริ่มที่ทอดแล้วจ้ะทุกคน เข้ามาให้กำลังใจกันหน่อยเด้อจ้ะแทนจังบ่ท้อเนาะ ถ้าหมู่คู่มาหาหลายๆแทนก็สิบ่ท้อเฮ็ดต่อไป อืม อืม กุ้งพอดีกินนะคำคำละโตคำละโต แล้วลูกหนึ่ง โอ้ยไปแต่ตกแต่พี่น้องมึงเนี่ยกระเดิงงับกระเดิงงับอยู่ อ้าสุดยอดเลย อันนี้เทศนะพักห้องเนาะเพราะมันบ่เห็นมันมันต่ำอ่ะ อืม แซ่บ บ่เคยเห็นมันนี่จักเทื่อ แทนตำหมักพริกแบบโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ วางไว้นี่ก่อน เนาะคำสุดท้าย เด้อ กินมาได้ฮอดนี้มันคมเนาะ โอเคเนาะจ้าคลิปนี้กะ จบส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปต่อไปเด้อ